เอาละครับเข้าสู่กรุงเทพกันนิดนึงนะครับหน้ารามคำแหงนะครับสนาม ซอย 60 รามคำแหงนะครับก็มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คนอายุ 12 ปีนะครับก็เตะกันที่สนามในซอยรามคำแหง 60 นะครับรายการนี้ก็มีนักเตะดีๆ ทีมดังๆ มาร่วมการแข่งขันมากมายนะครับในบทสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นผู้กองบอยนะครับประธานจัดการแข่งขันนะครับได้พูดถึงวัตถุประสงค์นะครับแต่ว่าในคู่ชิงยังไม่ได้เริ่มนะครับเราสัมภาษณ์มาให้ชมกันก่อนครับ
การแข่งขันฟุตบอล CVIA U12 2021 ในปีนี้นะครับ ก็มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน 9 ทีมครับ จนขณะนี้ครับเหลือจำนวน 4 ทีมเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศครับ ก็ได้แก่ทีม รวมเพื่อน 52 หรือพระไทยคอนแวนต์ครับ ทีมสามพันจูเนียร์ ทีมโค้ชวุฒิราชประชา และก็ทีมมหานคร FC หรือกรุงเทพคริสเตียนครับ ซึ่งรอบรองชนะเลิศก็ได้ทำการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว ได้คู่ชิงชนะเลิศก็คือทีมรวมเพื่อน 52 กับทีม สามพันจูเนียร์ส่วนคู่ชิง3ก็จะเป็นทีมราชประชาโค้ชวุฒิกับมหานคร FC ครับ คือเบื้องต้นตอนแรกเราคาดว่าจะ ทำการแข่งขัน 16 ทีม ด้วยวันนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมหลายอย่าง มีเด็กสอบเข้าม.1 มีรายการฟุตบอลที่ซ้ำกันหลาย ๆ ที่ครับเราก็เลยตัดเหลือ 9 ทีมครับ ก็เลยทำการแข่งขันในวันเดียวจบวันนี้ครับ ก็เป็นที่น่าพอใจครับ ได้รับการตอบรับจากทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันและผู้ปกครองเป็นอย่างดีครับ
สำหรับผมนะครับทีมโค้ชวุฒิราชประชานะครับดีใจนะครับที่วันนี้เข้าถึง4ทีมนะครับเพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่แล้วก็8ขวบ10ขวบนะครับจะมีเด็กรุ่น52เต็มๆก็จะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 คนเองนะครับตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าแค่ร่วมกันแข่งขันนะครับก็ เด็กๆก็มีความรักความสามัคคีร่วมใจกันนะครับ แล้วก็มีดวงจับฉลากเข้ารอบนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ได้เห็นเด็กๆนะครับใช้ทักษะฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงรับส่งมงยิง control นะครับมาพัฒนาในเรื่องของการแข่งขันครั้งนี้นะครับ บางคนก็ได้นะครับแข่งครั้งแรกนะครับเหนื่อยด้วยกดดันด้วยนะครับบางคนก็ยังเพิ่ง8ขวบเองนะครับร้องไห้ขอลง <laughs> อยากจะเล่นกับพี่เขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าวันนี้เด็กๆทุกคนได้ลงหมดนะครับ
เดนิมครับ เรียนที่คอนคอร์เดียนครับ เออ อืม
จะไปปรึกษาแม่ก่อนไหมลูกปรึกษา <laughs>
ไม่ <laughs>
พี่เขาเห็นพี่โบ๊ทเล่น เราเห็นใครเล่น
เออ
ชอบใครชอบนักบอลคนไหน
เมสซี่ครับ
เมสซี่นะ วันนี้ผลงานเป็นไงบ้างครับ ดีไหมผลงานดีไหม
ดีครับ
ดีนะ นะฮะเข้าชิงหรือยัง
ได้ครับ
ได้
สามครับทีมที่สามครับ
ทีมที่สามหรือเปล่า
ใช่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนภัส สวายครับ อายุ 11 ปีอยู่โรงเรียนวัดสามงามครับ
เริ่มเล่นบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่
7ครับ
เกมนี้เป็นไงบ้างรายการนี้
ก็รู้สึกดีครับ มาหาประสบการณ์ครับ
ตอนนี้เราได้อันดับที่เท่าไหร่
4ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจตุพรเสนามาศครับอายุ 12 ปีครับชื่อโรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ครับ
เล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่
7 ปีครับ
รายการนี้เป็นไงบ้างลูก
สนุกครับมาหาประสบการณ์ครับ
ได้ข่าวว่าเราเล่นอยู่โรงเรียนกีฬาเหรอ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งไปคัดเข้าครับ ครับ
วันไปคัดกี่คนอ่ะ
300 กว่าคนครับ
300 กว่าคนกี่คน
เอา40 กว่าครับ
ส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมรวมเพื่อนหรือว่าพฤหไทยคอนแวนต์นะครับเจอกับทางด้านสามพานจูเนียร์จากจังหวัดนครปฐมนะครับในเกมนี้นะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าทีมรวมเพื่อนในเสื้อสีขาวนะครับเล่นได้ดีจริงๆนะครับโดยเฉพาะกองหน้านะครับก็เอาชนะทางด้านสามพานจูเนียร์ไปนะครับ
ทีมนี้จริงๆเป็นทีมของชนาธิปอะคาเดมี่ครับเป็นเด็กที่เรียนกับชนาธิปอะคาเดมี่ทั้งหมดเลยเรียนกับพ่อของเมสซี่เจครับถือว่าสนุกครับและเด็กๆก็ได้ประสบการณ์วันนี้เห็นหลายอย่างเลยครับสถานการณ์การแข่งขันจริงนะฮะเรื่องแรงกดดันต่างๆนะฮะ สภาวะ ถูกนำโดนนำแล้วก็ สมาธิ เรายังมีอีกหลายอย่างครับเดี๋ยวต้องไปกลับไปซ้อมแก้ไขพัฒนากันไปครับพอใจครับถือว่ามาไกลกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ
ตอนนี้ทีมของเราครับก็ฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะครับที่สนามภูติอนันต์2ครับบรรยากาศวันนี้ก็อบอุ่นดีครับแล้วก็เด็กทุกคนวันนี้เน้นให้เด็กทุกคนนะครับได้เล่นทุกคนนะครับ แล้วก็เล่นกันเป็นทีมสามัคคีกันนะครับ วันนี้ถือว่า ตามเป้าที่ตั้งไว้ครับ
รู้สึกสนุกครับที่ได้ยิงประตูได้เล่นกับเพื่อนๆแล้วเป็นรายการสุดท้ายที่เลี้ยงส่งเพื่อนด้วยครับ รายการนี้เลี้ยงส่งเพื่อนคนนี้ครับมสวครับ
อ่า
เป็นแมตช์สุดท้ายที่ได้เล่นกับเพื่อนก็รู้สึกว่าเพื่อนเต็มที่มากครับ คิดถึงครับ
อีกส่วนหนึ่งด้านหลังก็จะเป็นลายเซ็นของผู้ปกครองนะครับ ก็ขอให้น้องตัง มีความสุขกับการเล่นบอลแล้วก็ขอให้โชคดีนะฮะติดทีมชาติเลยนะฮะเอาให้ได้นะลูกนะ
ครับขอบคุณครับ
คอนแวนต์นะเพื่อนๆทั้งหมดเอาใจช่วยนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีชัย
หนึ่งอดีตนักฟุตบอลกองหน้านะครับก็คือโค้ชบุญเลิศนะครับนำทีมมาร่วมการแข่งขันด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่เข้าชิงนะครับก็เป็นการสร้างนักเตะเพื่อต่อยอดครับ
ทีมเรานะครับคือเราหาประสบการณ์ให้เด็กๆนะครับซึ่งหลายเด็กหลายคนยังไม่เคยออกมาแข่งขันรายการต่างๆเลยซึ่งผมก็พยายามจะให้เด็กทุกคนซึ่งเป็นเด็กลูกหม้อของโรงเรียนต่างๆที่เราพัฒนาร่วมกันคิดว่าผู้ปกครองหลายคนเห็นแนวทางเราด้วยว่าอยากให้เด็กหลายคนออกมาหาประสบการณ์ในการแข่งขันให้ได้รับประสบการณ์มากขึ้นซึ่งเด็กหลายคนยังลงไปเล่นแล้วยังตื่นสนามอยู่บางครั้งครับซึ่งวันนี้เราก็อยากให้เด็กหลายคนออกมาสัมผัสเกมภายนอก เพื่อให้เด็กหลายคนได้ประสบการณ์ต่างๆทั้งรู้จักการแพ้รู้จักการชนะและอภัย หลายสิ่งหลายอย่างในการวันนี้ครับรู้สึกว่าเด็กหลายคนก็ happy ที่เราตั้งเป้ามาถึงขั้นชิงที่3แล้วเราก็รู้สึกว่าเด็กหลายคนก็ happy ยิ้มแย้มซึ่งเราบอกเด็กแล้วว่าคงไม่เป็นไรครับถ้าเราจะแพ้ชนะก็ขอให้เราอยู่กันเป็นทีมเหมือนเดิมและรักกันนะครับและมีแรงสนับสนุนจากผู้ปกครองที่ร่วมกันสร้างลูกเราต่อไปครับ อ๋อเราซ้อมอยู่ไม่เป็นที่ครับตอนนี้เราซ้อมอยู่หลายที่ซ้อมทั้งบอล11 คนบ้างซ้อมทั้งบอล7 คนบ้างครับแล้วก็พัฒนาเรื่องทักษะ basic ไปเรื่อยๆครับเพราะเด็กหลายคนยังกระดูกยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับไม่เหมือนเด็กต่างจังหวัดครับ ซึ่งปีนี้เราก็อาจจะยังไม่ร่วมครับเพราะเราเด็กเรายังไม่แข็งแกร่งพอครับอาจจะเป็นปีหน้าหรือปีต่อไปครับซึ่งตอนนี้เราเล่นเรื่องของ รายการบอลของไพมิเตอร์ครับผลงานที่ผ่านมาเด็กรุ่นนี้ยังไม่ลงแข่งครับนะครับเป็นรุ่นพี่แข่งอยู่ซึ่งปีนี้ครับเราถึงได้แข่งกรมพละรุ่น12 ปีครับผม
นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนะครับเป็นฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับช่วงนี้กำลังฮิตกำลังฮอตเลยนะครับสำหรับเยาวชนนะครับไปที่ไหนนะครับก็มีลูกหลานมีเด็กๆมีเยาวชนบ้านเรานะครับเล่นกีฬากันมากมายนะครับโดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลเริ่มตั้งแต่4 ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบแล้วนะครับนี่เป็นรุ่น 12 ขวบนะครับเอาละครับก็ล่ำลากันด้วยฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็ได้ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่ร่วมการแข่งขันในวันนี้และพี่เชาและทีมงานลาไปก่อนครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย
สำหรับการแข่งขันฟุตบอล CVRA
ใช้เวลายาวไกล เทแรงใจกว่าจะได้มา
U12 2021 ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
รางวัล
ทางท่านผู้ปกครอง
แห่งศักดิ์ศรี
ผู้ฝึกสอน
รางวัลที่มี
และก็น้องๆที่เข้าร่วมทำการแข่งขันทุกท่านครับ
เท่านั้นที่จะได้มา
หวังว่าแข่งขันครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์อันดีในการที่จะสามารถพัฒนาน้องๆเยาวชนของเราในประเทศไทยของเรานะครับ
จะปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิง
ให้ก้าวไปสู่ในระดับอาชีพหรือระดับทีมชาติได้ในอนาคตครับต่อไปเราก็จะจัดการแข่งขันไปตลอดครับกราบขอบพระคุณครับ
ยิง ยิง ยิงมันเข้าไป ถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวิน
ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล